ครับสวัสดีครับ นักศึกษาชั้นปีที่ 4 นะครับของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬาทั้ง 3 สาขานะครับ ทั้งวทบนะครับทั้งสสบและก็ของหลักสูตรฟุตบอลด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพวกเราทุกคนนะครับที่จะสำเร็จการศึกษานะครับ แล้วก็จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีที่พวกเราฝ่าฟันขวากหนามในเรื่องของการไปฝึกงานมานะครับ ถือว่าเป็นบัณฑิตรุ่นที่จะต้องมีความแกร่งมากๆนะครับ ในการที่ดิ้นรนต่อสู้ใน การฝึกงานในสภาวะในสถานการณ์ที่ถือว่า ลำบากมากๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญในช่วงการเรียนการสอนที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความยากลำบากเช่นกันนั้นการที่เราผ่านมาได้ถือว่าเราเป็นผู้มีความแกร่งเป็นผู้มีประสบการณ์สูงนะครับ อย่างไรก็ตามหลังจากที่เราสำเร็จการศึกษาแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเราจะต้องออกไปประกอบอาชีพนะครับ หลายคนอาจจะต้องมีแนวทางในการเรียนต่อ หลายคนก็มี มุ่งหางานที่ตัวเองรักและถนัดนะครับ หลายคนก็ยังคิดไม่ออกนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าทุกคนนั้นมีจุดเริ่มผ่านจุดเริ่มที่ยากลำบากใน 4 ปีที่ผ่านมามาพอสมควรกับการเรียนการสอนการนั่งเรียนนะครับ การทำงานส่งครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็การหาประสบการณ์ต่างๆในขณะเรียนนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ครูบาอาจารย์ที่วิทยาลัยนะครับ ได้พยายามบ่มเพาะพวกเรานะครับ หารายละเอียดให้พวกเรา แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเราเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ แต่ละคนนั้นก็อาจจะมีประสบการณ์ มีรายละเอียดเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ ไว้แตกต่างกันนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าทุกคนมีจุดเริ่มต้นเดียวกันนะครับ สิ่งที่อยากจะฝากพวกเราหลังจากสำเร็จการศึกษาแล้วนั้นนะครับ ขอให้ ทุกคนให้เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพนะครับ กลับมาเยี่ยมวิทยาลัยบ้างนะครับ กลับมาเยี่ยมคณะ กลับมาเยี่ยมสาขาบ้างนะครับ เท่าที่มีโอกาส เท่าที่มีความจำเป็นถ้าผ่านเข้ามาก็แวะมานะครับ ครูบาอาจารย์ทุกคนก็มีความประสงค์ดี มีความหวังดีกับพวกเราทุกคนนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมานะครับ มันอาจจะไม่ถูกใจไม่ประทับใจก็เป็นเรื่องธรรมดาของการเรียนการสอนที่อยู่กับพวกเราจำนวนมาก แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทางวิทยาลัยทางครูบาอาจารย์เองมีความ ปรารถนาดี มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาเราให้เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพนะครับ งานทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬานั้นมีอีกมากมายหลายสาขา อาจารย์เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักก็เป็นไปได้นะครับงั้นหลายคนที่มองไม่ออกว่าจะทำงานอะไรนั้นค่อยๆนึกตรึกตรองนะครับ หลายคนมีจุดหมายมีเป้าหมายแล้วก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ท้าทายนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่เหมือนนั่งเรียนในห้องนะครับแม้กระทั่งสิ่งที่เราเรียนมามันก็อาจจะมีงานมีองค์ความรู้ต่างเกิดขึ้นอีกมากมายมากกว่าที่เราเรียนอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนเป็นคนดีนะครับ ขอให้ทุกคนมีสติ มีความรอบคอบไตร่ตรองนะครับ แล้วก็ไปทำงานร่วมกับคนอื่นได้ ไปอยู่กับสังคมกับคนอื่นได้นะครับ อย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนเก่ง อย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนเด่นนะครับ ไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนที่มีความพร้อมที่จะรับเป็นผู้พี่ ผู้ที่มีความรู้ความพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับ สังคมเราถึงจะอยู่ได้นะครับ ก็ฝากพวกเราว่าขอให้เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ มีความตั้งใจมุ่งมั่นสู่การสร้างความดีในสังคมนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในด้านของการอยู่กับครอบครัวนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการศึกษาต่อเรียนต่อ และขอให้เป็นคนดีมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อช่วยกันพัฒนาประเทศชาติและที่สำคัญพัฒนาวงการวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือการออกกำลังกายให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับกีฬาการออกกำลังกายหรือฟุตบอล หลักสูตรทั้ง 3 สาขาของ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลนั้นให้มีความเจริญรุ่งเรืองมากๆยิ่งขึ้นไปนะครับ ฝากนะครับกลับมาเยี่ยมเยียนถ้ามีโอกาสนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ